จริงอัดคุ้งไงพัวเลยเพื่อ <laughs> เตอะจะคุ้งไง
สวั
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องสีดอโจโจ้นะครับผมวันนี้มาอยู่พี่ทันใจนะครับผม ช้างรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับผมดึกดำบรรพ์ของหมู่บ้านช้างเลยนะครับ นี่ลูกหลานของแกนะครับผม ตอนไหนจะสืบทอด ตัวนี้สืบทอดนี่ อันนี้สืบทอดไม่ได้นี่เป็นผู้หญิง
เองก็เอาฟางออกก่อนตัวเองจะเห็น
ขาว
เอาใบไม้ออกด้วย
ครับผม สูงที่สุดในหมู่บ้านช้างแล้วครับผม ไม่มีตัวไหนเทียบได้ อายอดเดี๋ยวยอดรักที่ซ้ำเนี่ยอย่างนี้
ไม่รู้ไม่ใช่ใกล้
มันใกล้ๆกันเหรอ
เอาตัวไม่ขอตัวเดียวละกัน
เดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่เขากินนมกินอะไรก็โตเหมือนกัน
<laughs> ไม่ช้างบ้านเรามีช้างแคระๆนะ มาสังเกตไหมนะ
โอ้ช้าง รุ่นหลังๆขึ้นมานี่
แต่รุ่นหลังอันโตอยู่แต่รุ่น
พวกพุกนี่เห็นไหมมันโต
ใช่
แต่ก่อนพุกมัน น่าจะสูงเท่ากัน แต่ก่อนมันยังต่ำอยู่
พลายทันใจนะครับผม ฮะ นี่นะครับผม นี่ช้างกระดอเผือกมันเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ย
เนี่ยที่มาของอะไรเนี่ย
ที่มาภาษาสวยคือลายด่างครับผม ห้ำด่าง โอ้ดูกินกองเต็มเลยนะครับผม ลาจางเดียว
มันไปจุ่มมือที่ตั้งกระลามือเลย
<laughs>
พวกกล้องส้มกล้องเราปุ๊บ เอามาคุยเราปุ๊บปั๊บ
ต้นกวาดเลย
ทุกครึ่งชั่วโมง
<laughs>
ไปจุ่มบ่อยเลย
พี่ทันใจสูงนะครับผม สีโดโจโจ้เราต่ำกว่านะครับผม พี่ทันใจสูงกว่านะครับผม หลักต้องตกประเตะเทิน ต้องให้ตกประเตะเทินนี่เลย
โอ้หม้อนี่ เริ่มไป
ให้มุดญี่ปุ่นตัวนี้เลย
เราเริ่มไปต่อเริ่มหม้อก็เริ่มเดิน
แม่นเหรอ ปีตกมันไหม
ตกผ่านไปแล้ว
ตกผ่านไปแล้ว โอ้โหนี่ครับ
เราพูดเรื่องพวกแล้วหน่อย เราพูดแต่จริง
ไหวเลยนี่เล็ก ไหวเลย
ไอ้บ้านมันน่าเออว่าจำ
จับ นี่นะครับ นาผมเป็นคนเลี้ยงนะครับผม อันนี้เลี้ยงมา ทั้งชีวิตเลยพูดได้เลยครับ <laughs> ไม่ต้องมาเลี้ยงมากทั้งชีวิตครับแกเลี้ยงในตัวนี้นะครับ เพราะว่าคนอื่นเอาไปเลี้ยงไม่ได้นะครับ เอาไปเลี้ยงได้ก็ไม่ถึงปีครับส่งคืนครับผม เต็มที่ 7-8 เดือนให้ไปครับผม ให้คนอื่นเลี้ยง เกินนั้นต้องเอามาส่งคืนนะครับผมเพราะว่า เขาไม่ยอมรับนะครับผม เขาเอาไปเลี้ยงหลายคนแล้วนะครับ แต่ไม่ผ่านมือ
ฮะ มันมีตัวเกิดเลย บอก นี่แต่เจียงเนาะครับ น่าเอระบบปอดติ้ง
เออ
ว่าจอกแต่แค่นี้ หมอดิ
เอาน้ำมาลุงทำไมบ่เนี่ย
นี่เพชรไม่ต้องแล้วแต่นักเรียนตั้งซีจริง
เออ
ว่าไงกี่พ่อไอ้ที่จะเลย
<laughs>
นี่ก็อันนี้ชอบมาสัตว์เนี่ย
อ๋อซอยสัตว์ดอกบ่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเวลาแปะห้อยเอียงโซ่ในหูชาบ่เนี่ยประจำ
ครับ
ในหารถแตกตะโนวังดีก็ไอ้ที่
เออ
เรื่องตั้งตรงแล้ว จับอะไรน้องอีก
เอออย่าไปรังแกน้อง
ไม่เนาะ
อีหลามันไปดึงผมอีหยอยอีหลาไป
อีหลามันดึงผมอีหย้อย
มันเป็นหยังไงสองคนนี่ฮะ
มันเป็นกระเทยผมมันไม่รู้จักคุกมันรู้จักยุบ
ฮะ
ผมเลยแล้ว
คนนี้จะสืบทอดแทนนะครับผม นี่จะเลี้ยงทันใจแทนใช่ไหมอ่ะจึงจึง
นี่ผมหนูยาวแล้วนะ
ก็รอทำมือยังไงทำมือก็จะเอ็นแล้วสิ
อืม
ก็ไปแล้วง่ายก็ได้ง่ายก็ได้
ไม่เอาเลยนะ ผมว่าจุก เขาปล่อยจุกออก
เราเด็กต้องกว่าบึ้นถึงเล็กคุย ชอบบึ้นแล้ว
หอมไอ้อาเจียงมาเจียงกันจึงมอดองเบีย
ยาว ผมมึงบอก
หอมไอ้อาเจียงได้ดอก หอมมาที่ทั้งรถดันเลย
ถ้าเกิดแล้วกูจะเป็นนี่
ผมมักรถเนาะ
มึงไม่เหมือน แล้วกูจะเป็นแม่ เหมือนแม่ฟางเองเออแล้วเป็นแม่
ครับพี่ทันใจเรานะครับผม สูงที่สุดในหมู่บ้านแล้ว
อาลาตู ทำไม
ช่วยเพื่อคอตาเนี่ยคือเพื่อคอเลยเส้นนะ
<laughs>
มวยอันนี้ฮะ มวยมือลอยบ้าลอย
นี่ครับผม
ของเก่าของเก่าเอาไหม
ของเก่าครับผม น้ำเท่าไหร่นี่
ฮะ
น้ำเท่าไหร่
กินนะ แน่
นี่นะ
1,000
นี่ย้อยมันกลัว
เดี๋ยวมาจะปล่อยไอ้จ้าต่อจน
เดี๋ยวอาจจะถ่ายรูปไว้
ของฝังใหญ่นะใช้นานแล้วนะ
เอามองไปยืนต่อหน้าหน่อยเราจะให้มาเอา ลูกค้าให้
โอเค ใช้จมูกมัน
ขอพี่ทันใจนะครับผม โอเคครับผม ถ่ายคลิปเนาะ
มาหาพี่
ไม่อายาให้ช้างก่อน ยกขาทุ่ง
ครับให้ปูให้ย่าให้ช้างก่อน
ยกขาทุ่งยกขาทุ่ง ยกขาทุ่งยกยกยก อีจอยดึงกันเลยว่าก่อนเลยยิงปุ๊บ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 แต่ทำไม่วีเออ เฮ้ยไอ้มันจะจ้องลองเลย มันก็ละไกตรงนี้
ก็ไกลตรงนี้
เนาะ
โอเคนะครับผมช่วยติดตามช่องสีดอโจโจ้ด้วยนะครับผม
ไม่ไกล
สวัสดีครับ